เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น นี่คือหลักการสำคัญของศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของ PEA ซึ่งผลจากการได้รับรางวัลให้เป็นหน่วยงานต้นแบบในปีที่ผ่านมา ปีนี้ PEA จึงเร่งเดินหน้าติวเข้ม เพื่อจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารในพื้นที่อื่นๆ ล่าสุดได้จัดอบรมแบบเข้มข้น ซึ่งคุณกนกกรสัมมาพรตพิธีกรของเราไปร่วมกิจกรรมเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งวิทยากร ไปติดตามรายละเอียดพร้อมข่าวอื่นๆ รอบรั้ว PEA ค่ะ
คุณบอกคะวันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการจัดอบรมหัวข้อพรบข้อมูลข่าวสารและการจัดทำเว็บไซต์ขึ้นค่ะเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเราได้รับรางวัลเป็นอันดับหนึ่งของประเทศด้วยคะแนน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความภาคภูมิใจของพนักงานในองค์กรหลายท่านอาจจะถามว่าทำไมเราจึงต้องมีการจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร PEA เขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ดำเนินการตามข้อกฎหมายกำหนดค่ะว่าแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจต้องมีการจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องมีการดำเนินการจัดตั้งศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารและในวันนี้การไฟฟ้าในสังกัดทั้ง สิบเจ็ด แห่งซึ่งเราจะส่งเข้าประกวด สิบห้า แห่งและสำรอง สอง แห่งพร้อมที่จะเดินหน้าเต็มที่เราไปติดตามชมกันค่ะว่าวันนี้เขามีการดำเนินการอะไรกันบ้างเชิญค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางเอื้องพันธ์ลอยศักดิ์ นักบริหารงานทั่วไประดับ สิบเอ็ด ในฐานะประธานศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร PEA เขตหนึ่ง ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตร พรบข้อมูลข่าวสารและการจัดทำเว็บไซต์ศูนย์พรบ ณ ห้องมรกตศรีดารีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการ ศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารที่ประจำไฟฟ้าจุดรวมงานในสังกัด สิบเจ็ด แห่ง จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน มีความรู้ความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมทางด้านการจัดทำเอกสารทางกายภาพของพรบข้อมูลข่าวสาร และการจัดทำเว็บไซต์ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อต่อยอดสู่การเป็นหน่วยงานต้นแบบในการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำหรับให้บริการประชาชนอย่างดีเยี่ยม ตามโครงการพัฒนาหน่วยงานต้นแบบในการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ ระดับกระทรวงหรือโครงการหนึ่งกระทรวงหนึ่งหน่วยงานต้นแบบในนามกระทรวงมหาดไทย โดยมีวิทยากรจากกองระบบงานสารสนเทศ ฝ่ายบัญชีและพลังงาน และกองสื่อสารองค์กร ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มาให้ความรู้ตลอดการฝึกอบรม
เอ่อที่กหนึ่งได้รับรางวัลเนี่ยนะคะก็จากความร่วมมือหลายๆหน่วยงานแล้วก็ได้รับการผลักดันส่งเสริมจากท่านผู้บริหารนะคะท่านผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตนะคะซึ่งแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากทีมงานของประชาสัมพันธ์กฟผ.นะคะเป็นอย่างดีจนทำให้เราได้มีวันนี้ในการที่เราได้รับรางวัลได้รับโล่จากทางสำนักนายกนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจของชาว พี เอ กหนึ่งค่ะ เอ่อความคาดหวังของเจ้าหน้าที่นะคะที่เราเชิญมาอบรมในวันนี้ก็คือ เอ่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะทางการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยก็ได้ให้เราเนี่ยส่งตัวแทนในการเข้าประกวดนะคะในระดับของหนึ่งกระทรวงหนึ่งหน่วยงานต้นแบบของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ทั้งหมดนี้ท่านเขตก็ได้มีการคัดเลือกทั้งหมด สิบห้า การไฟฟ้านะคะแล้วเราก็จะมีสำรองไว้อีกสองการไฟฟ้าทั้งหมดก็รวมสิบเจ็ดการไฟฟ้าที่จะต้องเข้ามารับการอบรมในส่วนตรงนี้ความคาดหวังในอนาคตที่เราต้องได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราถึงได้ต้องเดินหน้าอย่างหนักแล้วเราก็ลงพื้นที่จริงมาร่วมเดือนแล้วนะคะเดือนเศษแล้วด้วยนะคะที่ไปตรวจสอบเอกสารเพราะฉะนั้นรับรองได้เลยต้องผ่านแน่นอนนะคะพร้อมกับของกกไก่หนึ่งเหมือนกไก่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
ในการจัดอบรมพรบข้อมูลข่าวสารในครั้งนี้ เราจะเห็นว่าเรามุ่งเน้นไปในเรื่องของการจัดทำเว็บไซต์ เนื่องจากว่าการจัดทำเว็บไซต์ในศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร เป็นการให้บริการพี่น้องประชาชนด้วยความสะดวกและรวดเร็ว พี่น้อง PEA เขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีความเชื่อมั่นว่าในปีนี้ทั้ง สิบห้า แห่งที่ส่งเข้าประกวดในนาม หนึ่ง กระทรวง หนึ่ง หน่วยงานต้นแบบ เรามีความมุ่งมั่น พร้อมทีมงานเต็มศักยภาพ เราจะคว้าแชมป์มาให้ได้ในปีนี้ค่ะ